เอ้า
นี่แหลกเดอร์มาเลยแอดเจไปเร็วๆทางการมาตามตัวเร็วๆเร็ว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 
เอามาทำไมอีกเนาะเนี่ยเอาไปไป go go ไหนไปดิ
นี่ส่งให้หมอเมื่อวานนี้
แม่เคี้ยวไปกี่รอบแล้ว
36.9ขึ้น
เป็นสิบเป็นสิบแล้วมั้ง
โอ้ย10รอบขอเช็คอาการเขาก่อนเลย
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย เป็นไง
เฉียดหูไปเลยเมื่อกี้ กำลังฟินมาก
กำลังฟินมากกล้องเฉียดถูไปเลย
นี่ทางการมาตามตัวท่านแล้วรีบไปรายงานตัวด่วนเร็วๆ
ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตน้าพลอยเนาะน้าพลอยก็เป็น
นั่ง
เขาเรียกอะไรแม่เป็นญาติกันไหม ก็เป็นญาติทางห่างแล้วป่ะเนี่ย
เอา มาทางกล้อง
นะจำกันได้ไหมเนี่ย ก็คือว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้เนี่ยคือทำหน้าที่เป็นอสมเนาะ
จ้ะ
ต้องขออนุญาตน้าพลอยถ่ายลงคลิปวิดีโอช่องแดกเด้อด้วยนะครับผม ก็คือว่าตอนนี้น้าพลอยก็คือเป็นอสมนะครับ
มาปฏิบัติหน้าที่
มาปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าตั้งแต่วันแรกมาเลยเขาก็มาวัดไข้
ไอ้น้อยมาถ่ายก็ได้นะ
นะเพื่อที่จะรายงานเขียนไข้นะฮะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เอา
อ่ะแอดน้อย
อ้าวโอ้โหจะถ่ายกล้องไหนแน่เนี่ย
แกนั่งเดี๋ยวมันสูงไป
อ๋อ อ่ะตอนนี้คือทำไงบ้างคือว่า
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวน้าพลอยจะวัดไข้ใช่ไหม
ไม่จะให้หนูถ่ายท่าไหน
แล้วเขาจะ
เอาหมวกขึ้นอันหมวกขึ้นมาตรงนี้หน่อยค่ะ
ถ่ายรูป เอาเอกสาร
เนี่ย
นี่หูเขายิงหูได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่เขายิงแถวนี้
เดี๋ยวเขาว่าเอา
อ่ะ นี่ ไหนเช็คก่อนเช็คก่อนจริงหรือเปล่า
35.3
เออเป๊ะ
มั่งขอยิงมั่งขอยิงหนูขอยิงหน่อย
อ่า
36
36.6โหเป็นเพราะกินหมากไปเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้
ขอสักทีดิคนนี้ พอเล่นไปเยอะมานี่แม่เคี้ยวกี่รอบแล้วแม่
36.9ขึ้น
เคี้ยวไปกี่รอบแล้ว
เป็นสิบแล้วมั้งแต่ยังไม่ถึงสิบ
โอ้โห10 รอบขอเช็คอาการเขาก่อนเลย
เมื่อกี้36.4
นะ
เท่าเดิม
เท่าเดิมนะอ๋อยิงแล้วนะ
จ้ายิงแล้ว
แล้วบนเมียต้องเช็คไหม
ไม่จะเทก็เปล่า ฮะ
หายไปก่อนดิ
เอามานับอีกก็ได้
ไม่เผื่อมันขึ้น เผื่อพ่อเป็นตัวแพร่เชื้อ นี่
36.5
เป๊ะใช่ไหม ทีนี้ปัญหานะครับ เหลือคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ยิงไม่รู้ว่าปลาปล่อยเชื้อที่บ้านผมหรือเปล่า นั่นคือน้าพลอยเองนะฮะแอดน้อยจับดิเราต้องเช็คแกก่อน
เดี๋ยว
โอ้เล่นตัวเองเลยเหรอ
ขอยิงอสม
เดี๋ยว36.5
ยิงเลยเมื่อกี้อ่ะปื๊ดเดียวนะ
ปื๊ดเดียวนั่นแหละเอาเธออีใหม่อีกทีก็ได้36น่ะ
นี่เป๊ะฮะหลักฐานชัดเจน
ธรรมดามันเท่าไหร่
ประมาณนี้แหละถ้าสูงเดี๋ยวเครื่องมันจะร้องตีดตีดตีด
อ๋อ
เครื่องมันจะร้อง
หมดแล้วเหรอไม่ให้ถ่ายอะไรอีกเหรอ
อ้าวถ่ายไหม
เอารูปไหนถ่ายรูปเดียว
ไม่คุณได้ถ่ายไปยังถ่ายเฉพาะผมนะ
จ้าถ่าย
ถ่ายไปแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปเป็นหลักฐานว่า
ไปให้หมอ
วันนี้เขามาวัดไข้ เมื่อวานเราก็มากันแล้วแหละมาทุกวันครับเขาก็มาทำตามหน้าที่ดีถ้าอสม
ไอ้ล็อกเป็นเวลาไม่ไปถึงหมอแล้วภาพหายนะ
ถ้าคุณหมอหรืออสมหัวหน้าเนี่ยเห็นภาพนี้ช่วยขึ้นเงินเดือนให้เขาด้วยนะครับเพราะทำงานตามหน้าที่มาตามผมตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยันบ่ายนะเรามีหลักฐานแล้วเนาะ
มันมีอยู่ในกล้อง อืมอ่าอ่าอ่า
นี่
อืม
เป๊ะครับผม เขาจะได้เอาหลักฐานไปอ้างอิงกับทางการ
นี่
อันนี้เมื่อวันแรกเนาะนี่นะหลักฐานเรานี่
อันนี้เมื่อวาน ส่งภาพนี้เนี่ยเมื่อวานส่งภาพนี้ไป
ได้ไหมเสื้อคนละตัวได้ไหม
อืม
ทำจริงอ่ะอันนี้มีแต่เมื่อวาน
อืม
ก็มีภาพรายงานทุกวัน
อืม
แล้วตอนนี้สถานการณ์โควิดนะพลอยเล่าให้ฟังหน่อยดิเนี่ยบริเวณรอบหมู่บ้านเรามีใครมีติดหรือมีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเนาะ
อ่า
ยังไม่มีเนาะ
อืม
ส่วนตัวเขตตลาดไหม
ยังไม่มี มี
มีเหรอพ่อ อันว่ารู้กันว่าบริเวณรอบๆเนี่ยมีติดกันหลายที่
บ้านเราไม่มีบ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มี
มีแต่ตลาดน้อง นี่เมื่อวานที่ส่งให้หมอนี่เห็นป่ะ ตลาดน้องต้มเป็นคนอื่น
ไหนไปดิ
นี่ส่งให้หมอเมื่อวานนี้
หลักฐานเราส่งให้หมอเรียบร้อย
อืม
ก็คือว่าเดี๋ยวนี้อสมยังว่าต้องเล่นโทรศัพท์เป็นเนาะ
อืม
ก็ถือว่า
ไม่ค่อยเก่ง
ไม่ธรรมดาแต่แกเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกนะแต่ก็ ใจสู้นะ ใจสู้ใจรักอยู่อ้าวแล้วอีกท่านหนึ่งที่อยู่คู่กันด้วย ป้าเนี่ยยังทำอยู่ไหมอสม
ราคาเป็นแพงแพง 7-8 พัน
ยังทำอยู่นะ
แรงดิ
แล้วไปไหนต่อนี่ไปตรวจใครอีกไหม
กลับบ้าน กลับบ้านมีคนเดียววันนี้
อ๋อมีผมคนเดียวเหรอ
คุ้มที่ดูแลอยู่นี่มีคนเดียวที่มาจากต่างจังหวัด
อ๋อเขาจะเช็คเนาะ
จ้าจ้าเขาจะเช็ค
ง่ายๆว่าน้าพลอยเขาก็คอยเช็คผมคนเดียว
นี่แกกลับไปบ้านไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขเขาไปแล้วว่าต้องคอยตรวจสอบ
อ่า จ้า
เพราะว่าเรามาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับทันทีแต่ไวมากเลยนะทันทีที่ผมมานี่มาเย็นวันนั้นเลยป่ะ
อ่า
เอ้ยเช้าเนาะ
มาเช้า
เพราะผมกลับมามืด
จ้า
เช้ามาปุ๊บมาหาเลยโอ้โหข่าวไวมากเพ
ไวมาก
ราะว่าเอ็ดน้อยทำอะไรไป
ลงทะเบียนไป
อืม
ยิง QR code ของจังหวัดไง
อืม
ลงทะเบียนไปปุ๊บมาปั๊บเลย
อืม
ไวจริงๆ
พรุ่งนี้เที่ยงเหมือนเดิมนี่ใช่ไหมพรุ่งนี้
ไวเลยใช่ไหม ครับผมพรุ่งนี้ก็เที่ยงเวลาเดิมเพราะว่าเดี๋ยวนะพลอยจะมาขอบคุณมากนะครับนะพลอยครับผม นะ
เนี่ยลาแล้ววงการหมาก เป็นไง
เที่ยงเรื่องมากินข้าวก่อนจะไป
ก็ ก็จะเที่ยงแล้วด้วย แล้วแม่กินพอกินหมากเสร็จนี่จะกินข้าวได้เหรอเนี่ย
โอ้ ทำไมจะกินไม่ได้
ฮะ
ได้เขาเคยกินแล้วอ่ะแต่เราไม่เคยกินนะปูนจะกัดปากเขา
ใช่ไหม
ถ้าใส่ปูนไหลอ่ะ
อืม
แต่มันเมามากอ่ะกินเล่นๆอย่าเมาเลย เมาหน่อยๆไม่เมามาก
มึนหลายคนนึงชอบกินไงแต่แปลกก็ไม่กินแล้วอารมณ์ดีได้ใช่ไหม
แต่มันไม่เมาเหมือนกัญชากัญชาเมาจะหัวเราะ
อืม
อันนี้เมาอารมณ์
อืม
อารมณ์เงียบ
อืม
พวกมากเลย
คือแม่นี่ขาดไม่ได้เลยนะเรื่องหมาก บุญมีจะต้องพาไปซื้อหมากตลอดเวลาใช่ไหมเมื่อก่อน
ใช่
ถึงไม่มีขนาดเขาเรียกงานประจำปีแถวบ้านไม่มีต้องไปในเมืองเลยทีเดียว
ไปในเมือง
คือถ้าไม่กินแล้วจะอารมณ์ขึ้นใช่ไหม
อืม อืม อ่ะตอนนี้ <coughs> ตอนนี้จริงกำลังมีแผนนะว่าจะไปกลางทุ่งนาอยู่นะเนี่ยตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว
ถ้าจะไปนาเรารถไปไม่ได้เราไปนู่นน่ะแต่
โห
ไปได้
มันจะบ่ายโมงแล้วอะ
3 ล้อ
ไวจริงๆเลยแต่ก็ยังไม่หิวนะได้อยู่ไปเอาคลิป8 นาทีแล้วกลับอะนึกไงดีวะ
ไป
เอาไงดี
ไป
ยังไม่ครบ8เดี๋ยวแป๊บนึง
อือหือ
แล้วทีนี้เฮ้ย ส่วนไอ้นี่
อะไร
นี่นะมาดูเนี่ยภู ที่แม่ผมปลูกไว้
เนี่ยแหละ
มันไม่ได้อยู่ในคลิปหมากนะแต่ว่าอันนี้ให้ดูอ่ะนี่อ่ะ
นี่คือผลผลิตที่ปลูกไว้หลายกอเลย1 2 3ก็เพื่อเอาไว้เคี้ยวเอง
อืม อืม
เพราะถ้าไปซื้อมันแพงใช่ไหม
อืม
ก็เลยปลูกเองขายเลยเอ้ยไม่ใช่ขายปลูกไว้เคี้ยวเอง
อืม
อ้าวแล้วดอกมันอย่างนี้กินได้ไหมเนี่ย เหรอ อันนี้เปล่าที่เขาเรียกว่าการผูอ่ะ
นี่แหละ
ใช่เหรอ
อืม
เป็นสมุนไพรดิ
เป็นสมุนไพรปู
ใช่แล้วเงี้ยที่อยู่ในแท่งยาดมอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
มีกลิ่นไหมอ่ะ
มันจะต้องแสบๆอะเนาะ
อืม
มันจะแสบไง
ใช่ แต่อันนี้มันอาจจะไม่แห้งมันอาจจะยังไม่มีกลิ่น
อืม
แต่มันก็ได้กลิ่นอยู่
อืม
เนี่ย
ต้นมันสมุนไพรหน้าบ้าน
ไหนดูดิ
เนี่ยกลิ่นมันจะเป็นอย่างนี้อยู่
อืม กินแรงๆ
อืม
อืมกลางภู
เนี่ยกลิ่นเหมือนที่เราดมกันแหละมันก็ไปผสมกับไอ้นั้นไง
อ่า
พิมเสนไง
อืม
อืม
มันก็อยู่ในหลอดยาดมอะเนาะ
ใช่
อืม
สมุนไพร
ไม่รู้เหมือนกันคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมจะทำคลิปให้ดูกันต่อไปครับจากช่องแดกเดอร์สวัสดีครับ
โอ้นี่หน้าต้มมัน
อย่ามาลานะ แม่นเขาก็ซอก อย่ามาลานะ อย่ามาลานะ ซอกอย่ามาใกล้